คุยแซ่บโชว์กับพี่นงผู้ชายที่คิดบวกมาก แต่ก่อนที่คุยพี่นงแป๊บหนึ่ง
ครับ
ทีมงานเพิ่งบอกว่าข่าวด่วนเมื่อกี้แมทธิวดีน้องชายผม
ค่ะ
ติดโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้วว่า แล้วตอนนี้ก็ประกาศปิดค่ายมงคลสิทธาของเขาด้วยหนึ่งวันเพื่อทำความสะอาดทั้งหมดใช่ไหมเรามีวิดีโอของแมทธิวมาให้ดูไปดูกันครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมแมทธิวครับ ก็อยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบยิ่งคนที่ใกล้ชิดผมและได้สัมผัสผมในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาครับว่าผมเป็นโควิด สิบเก้า ครับไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยและทั่วโลกตอนนี้ครับยังไงผมจะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมมา หลังจากนี้หลังจากที่ที่มีข้อมูลเพิ่มเติมครับแต่ยังไงก็แจ้งไว้สั้นๆก่อนแล้วกันนะครับว่าผมเป็นโควิด สิบเก้า ครับ
อ่ะหายป่วยเร็วๆนะน้องชายนะ อันนี้ไม่รู้ลิเดียจะโดนด้วยป่ะเนี่ย
แล้วก็ นั่นน่ะสิแล้วก็ขอบคุณด้วยนะที่ออกมาแจ้งแบบนี้ต้องขอชื่นชมเลยนะคะที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมมากๆเลยเป็นกำลังใจขอให้รักษาได้แล้วก็หายโดยเร็วเพราะว่าโรคนี้จริงๆอย่าเพิ่งตระหนกกันมันยังรักษาหายได้อยู่นะเนาะ
จริง
ส่วนของพี่นงมี
ครับดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จเรียบร้อยอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้านบนด้วยนะครับ